และคอร์สเรียนที่ 4 นะคะ ค้นหาตัวตนบนโลกออนไลน์ในสไตล์ที่เป็นคุณค่ะ คอร์สเรียนคอร์สนี้นะคะ จะทำให้คุณเข้าใจว่าโลกออนไลน์ค่ะ มันมีปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายยังไงบ้างนะคะ ใครหลายคนอาจจะคิดว่าโหเข้าโลกออนไลน์แล้วจะทำยังไงให้ตัวเองเป็นดาวค้างฟ้าเจิดจรัสอยู่ตลอดไปนะคะ มีหลายคนที่เข้ามาตายในโลกออนไลน์ก็มากมายนะคะ แต่เราจะไม่เป็นคนหนึ่งแบบนั้นค่ะ ถ้าเราได้เรียนรู้ในคอร์สเรียนคอร์สนี้นะคะ เราจะได้เรียนรู้ว่าอุปสรรคในการเข้าสู่โลกออนไลน์ มันมีอะไรบ้างค่ะ และสาเหตุอะไรที่ทำให้เราไม่สามารถสำเร็จได้บนโลกออนไลน์ รวมทั้งเราจะได้เรียนรู้ค้นหาตัวตนว่าเราเป็นใครในโลกออนไลน์นะคะ จะแจ้งเกิดแบบไหนจะมีใครที่ติดตามเราเราเหมาะกับกลุ่มคนกลุ่มไหนยังไงนะคะ คอร์สเรียนคอร์สนี้จะช่วยให้ท่านสามารถที่จะอยู่ในโลกออนไลน์ในสไตล์ที่เป็นคุณได้อย่างยาวนานเลยค่ะ และจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการเข้ามาในโลกออนไลน์ด้วยค่ะ คอร์สเรียนนี้คุ้มสุดๆ และคุ้มมากๆ ถ้าหากท่านตัดสินใจที่จะไม่ต้องเดินหลงทางอยู่ในโลกออนไลน์อีกต่อไปนะคะ คอร์สเรียนนี้ช่วยท่านได้ค่ะ สวัสดีค่ะ